ไปต่อกันที่เรื่องของโลกคริปโตกันสักหน่อยนะคะ Sam BankmanFried เองก็ดูเหมือนว่าปากแข็งพอสมควรแหละค่ะแต่ว่าก็มีหลักฐานบางอย่างนะคะที่ออกมาชี้ชัดว่าเขาอาจจะมีการตั้งใจที่จะโกงตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทแล้วด้วยค่ะโดยเรื่องนี้นะคะ CNBC รายงานเปิดเผยเอกสารของทางอัยการกลางสหรัฐค่ะออกมาแจกแจงกลโกงของตัว SamBankmanFried เลยนะคะซึ่งเขาเป็นอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ CEO รวมถึงผู้ร่วมก่อตั้ง FTX เนี่ยนะคะซึ่งเขาโฆษณาว่าเป็นช่องทางที่ปลอดภัยในการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลแต่รายงานระบุนะคะว่าจนถึงขณะนี้ทางแซมเองยังปิดปากเงียบไม่ได้ยอมรับกับข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นแต่เน้นย้ำว่าตัวเองเสียใจขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าไม่แน่ชัดนะคะว่าเอ๊ะกำลังขอโทษเรื่องอะไรแล้วก็ตอนนี้ยังยืนกรานนะคะว่าตัวเองไม่ได้กระทำการฉ้อโกงแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามค่ะเพียงแค่1วันหลังจากแซมเนี่ยถูกจับกลุ่มตัวที่บ้านพักในบาฮามัสทางทีมอัยการสหรัฐก็เปิดเผยเอกสารที่แฉนะคะบอกว่าตัวแซมเนี่ยไม่ได้เพียงกระทำการฉ้อโกงเท่านั้นแต่เขาวางแผนที่จะโกงมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วค่ะโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำงานร่วมกับคณะกรรมการควบคุมการซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ตลาดฟิวเจอร์หรือว่า CFTC แล้วก็ร่วมกับอัยการของรัฐบาลกลางจากสำนักงานอัยการสหรัฐในทางตอนใต้ของนิวยอร์กด้วยนะคะบอกว่าหลักฐานทั้งหมดที่มีเนี่ยตัวแซมเองเนี่ยนะคะถือว่าเป็นการฉ้อโกงทางการเงินครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อเมริกาเลยค่ะรายงานบอกว่าตั้งแต่ก็ก่อตั้งกองทุนป้องกันความเสี่ยงคริปโต Alameda Research ในเดือนพฤศจิกายนปี 2017 เจ้าตัวเนี่ยไปร่วมมือกับแกรี่หวังนะคะซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นจาก MIT ไปเช่าพื้นที่ในเบิร์กลีย์แคลิฟอร์เนียเปิดบริษัทขึ้นมาโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย Alameda Research เองเป็นร้านเก็งกำไรซื้อบิตคอยน์โดยเฉพาะเลยค่ะคือเปิดมาเพื่อที่จะซื้อในราคาที่ต่ำกว่าจากการแลกเปลี่ยนไปมาแล้วก็ไปขายในราคาที่สูงขึ้นซึ่งความแตกต่างนี้นะคะเขาเรียกกันว่าเป็น The Kimchi Swap ก็คือเป็นการทำกำไรจากส่วนต่างราคานะคะซึ่งทางเกาหลีใต้เองต้องยอมรับว่าราคาในเกาหลีใต้เนี่ยมีช่องที่สามารถทำพฤติกรรมแบบนั้นได้ซึ่งทั้งตัวแซมเองนะคะแล้วก็ตัวหวังเองเนี่ยเขาก็เลยไปทำกำไร The Kimchi จาก The Kimchi Swap ที่เกิดขึ้นต่อมาค่ะในเดือนเมษายนปี 2019 นะคะแซมเองกับหวังเองเนี่ยนะคะแล้วก็มี UC นิชไซซึ่งถือว่าเป็นบัณฑิตจากทางเบิร์กลีย์ก็ไปร่วมก่อตั้ง FTX.com ขึ้นมานะคะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่หลายคนรู้จักกันดีแล้วก็หลายคนเคยเป็นลูกค้าด้วยเป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลที่เขาขายของว่าเป็นคุณสมบัติสำคัญคือเป็นนวัตกรรมใหม่ แล้วก็ให้คำมั่นรับรองว่า FTX เนี่ยเชื่อถือได้แล้วก็ปลอดภัยด้วย แต่อย่างไรก็ตามหน่วยงานกำกับดูแลของรัฐบาลกลางที่ CFTC บอกว่า 1 เดือนเท่านั้นค่ะ หลังจากก่อตั้งในเดือนเมษายนปี 2019 ในเดือนพฤษภาคมปี 2019 แซมเองใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินของลูกค้าทันทีนะคะ โดยเฉพาะการที่เขานำตัว Cryptocurrency ที่ลูกค้ามาฝากเอาไว้ในส่วนของลูกค้าเองเนี่ยนะคะนำไปใช้ประโยชน์ด้วยการเก็งกำไรใน Alameda Research ของตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าทำแบบนี้ได้หรือเปล่าคำตอบคือบางประเภททำได้นะคะ คือต้องยอมรับค่ะว่าในธุรกิจเองนะคะ ธุรกิจการบริหารจัดการการเงินเนี่ย จริงๆแล้วมีกฎบางประการที่บอกว่าผู้บริหารสามารถนำทรัพย์สินของลูกค้าไปทำกำไรได้ เขาเรียกว่าเป็น rehypothecation แต่ว่าจะทำได้ก็ต่อเมื่อธุรกิจนั้นได้รับอนุมัติจากลูกค้าอย่างถูกกฎหมาย ว่านำทรัพย์สินของลูกค้าไปเก็งกำไรไปหากำไรจากการลงทุนได้ แต่ว่าสิ่งที่แซมทำตรงกันข้ามค่ะ คือเขาไม่ได้รับอนุญาตจากลูกค้าให้นำเงินไปใช้แต่อย่างใดนะคะ และจริงๆเงื่อนไขของ FTX ก็ระบุชัดนะคะว่าไม่สามารถที่ให้เจ้าตัวก็คือตัวแซมเนี่ยนะคะหรือว่า Alameda หรือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับตัว FTX เนี่ยนำทรัพย์สินของลูกค้าไปทำกำไร หรือว่านำไปลงทุน หรือว่านำไปทำหาผลประโยชน์อย่างอื่นได้ไม่ได้รับอนุญาตถ้าลูกค้าไม่ได้ให้อนุญาตไว้นะคะ ซึ่งรายงานจากปี 2019 ก็พบนะคะว่าจริงๆแล้วหลังจากตั้งบริษัทมา 1 เดือนอย่างที่บอกไป ก็มีเงินเนี่ยนะคะที่ไหลออกมาจากตัว FTX ซึ่งก็เป็นคริปโตของลูกค้าที่ไปฝากในเนี่ยนะคะไปในตลาดฟิวเจอร์สมากกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐทุกวันค่ะ เงินออกจากตัว FTX ทุกวัน 100 ล้านดอลลาร์มาจากไหนก็มาจากทรัพย์สินของลูกค้าเนี่ยแหละค่ะ ซึ่ง CFTC บอกว่าการใช้เงินของลูกค้าเป็นการเดิมพันของ Alameda เนี่ยแหละเขาเรียกว่าการฉ้อโกงนั่นเองนะคะแล้วก็ปัญหาสำคัญหนึ่งเลยของบริษัท Alameda Research เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าจริงๆถูกจุดปะทุมาตั้งแต่กลางปีนี้และเดือนมิถุนายนปี 2022 เพราะว่าบริษัทเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติตาม Margin Call แล้วก็ภาระผูกพันด้านเงินกู้ได้ ท่ามกลางราคาคริปโตที่ร่วงลงอย่างหนัก หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของตัว Luna นะคะคือตัว Terra Celsius เนี่ยนะคะรวมถึงตัว Three Arrow Capital ด้วย ราคาของสินทรัพย์ก็ร่วงลงระนาวค่ะจึงต้องมีการชำระบัญชีจำนวนมาก แต่ถามว่าทำได้หรือเปล่าก็ต้องตอบว่า Alameda ทำไม่ได้ ช่วงเวลานั้นค่ะ สิ่งที่แซมทำนะคะ คือเขาไปบอกให้ผู้บริหาร FTX เนี่ยปรับโครงสร้างสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินของ Alameda ซึ่งอาจจะมากกว่า 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่แสดงเจตจำนงที่จะปกปิดการฉ้อโกงของตน สื่อในสหรัฐเองนะคะก็รายงานนะคะว่านอกจากคดีทางแพ่งแล้วตัวแซมเองเนี่ยน่าจะต้องเผชิญกับข้อหาฉ้อโกงทางอาญาด้วยเช่นกันซึ่งถือว่านับเป็นการล่มสลายอย่างรวดเร็วของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้กอบกู้วงการคริปโตเพราะอย่าลืมนะคะเขาเองก็ขายความเป็นคนดีด้วยนะคะอย่างแซมเนี่ยเขาจะชอบพูดเสมอเลยว่าเขาได้กำไรจากการทำธุรกิจก็จะไปทำบุญแล้วก็บริจาคหลายคนก็เชื่อแล้วก็มองเขาเป็นแบบนั้นนะคะแต่ท้ายที่สุดความจริงก็ปรากฏค่ะนอกจากนี้นะคะสิ่งที่แซมทำเนี่ยตอนนี้เขาก็มีการเดินหน้าไปที่ศาลนะคะเพื่อที่จะมอบตัวแล้วก็เข้าสู่กระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะคะเพื่อที่จะนำตัวเนี่ยไปพิจารณาในชั้นศาลของสหรัฐต่อไปซึ่งทางการสหรัฐ3แห่งนะคะก็คือ 1 อัยการสหรัฐจากทาง Southern District of New York 2 คือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.สหรัฐแล้วก็3คือ CFTC เนี่ยตอนนี้ตั้งข้อหานะคะให้กับทางแซมเนี่ยนะคะในข้อหาฉ้อโกงแล้วก็ฟอกเงินหลังจากการจับกุมไปในวันที่ 13 ธันวาคมที่เรารายงานกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อย่างไรก็ตามจริงๆไม่ใช่แค่ประเด็นของตัว FTX ที่เราต้องตามกันต่อแล้วก็ดูว่าท้ายที่สุดนั้นจะสามารถกลับมาคืนเงินให้กับลูกค้าได้มากน้อยแค่ไหนนะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือผลกระทบที่เป็นลูกโซ่ไปก็คือตัว Binance เองค่ะล่าสุดนะคะมีรายงานจากทาง Delphi Digital ค่ะเป็นบริษัทที่ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับคริปโต ดิจิทัลเนี่ยนะคะ crypto industry เนี่ยบอกว่าตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจคือมีเงินจำนวนมากไหลออกจากทาง Binance นะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะ 13 และ 14 ธันวาคมที่ผ่านมามีเงินไหลออกสุทธิเนี่ย 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวซึ่งทาง Delphi Digital ก็คาดว่ากระแสการถอนเงินจำนวนมากก็อาจจะมาจากการล่มสลายของ FTX ด้วยทำให้ความน่าเชื่อถือของแพลตฟอร์มที่เป็น Exchange เป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายแลกเปลี่ยนแล้วก็ฝากคริปโตเอาไว้หลายคนก็ไม่มั่นใจนะคะก็เลยถอนออกมา not your key not your coin ถือไว้ปลอดภัยใน wallet ตัวเองของตัวเองน่าจะดีกว่าซึ่งทาง CZ เองนะคะทัวร์ จ้างเผิงเจ้าเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสินทรัพย์ทั้งหมดในการแลกเปลี่ยนเนี่ยได้รับการสำรองแบบ1ต่อ1แล้วดังนั้นเนี่ยลูกค้า Binance สามารถถอนสินทรัพย์ที่มีบน Binance ได้ 100% โดย Binance เองก็ไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดนี่คือสิ่งที่เขาบอกไว้หลายคนก็เลยช่วยทำ Proof of Reserve กันถอนมาให้ดูเลยนะคะว่าเป็นจริงหรือเปล่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแม้ว่าจะมีบางช่วงจังหวะที่ถอนบางสกุลไม่ได้แต่ว่าก็เพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นต้องยอมรับว่านี่ก็ถือว่าเป็นมหากาพย์แล้วค่ะแล้วก็เป็นกลโกงครั้งสำคัญของโลกคริปโตแต่ว่าก็ต้องกลับมามองนะคะจริงๆคล้ายๆกับเหตุการณ์ในบ้านเราในเรื่องของหุ้นมอด้วยเหมือนกันซึ่งก็ต้องตามกันต่อนะคะหลังจากปปง.อายัดทรัพย์สินไว้90วันเรื่องนี้ยังไม่จบนะคะแล้วก็มีอีกหลายประเด็นที่เราต้องติดตามเลยค่ะว่าจะสามารถ จัดการนะคะแล้วก็คืนเงินให้กับผู้เสียหายอย่างโบรกเกอร์กว่า10แห่งได้อย่างไรด้วยค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ